เพื่อนๆ ครับผม พบแล้วนะครับ พญาจงอางด่างครับผม เดี๋ยววันนี้เจอเต็มๆ เลย ด่างเกือบหาบ ไอ้ยา จะลังกา ตามมาว่าตอนนี้ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลายด้วยนะครับผม วันนี้มานะครับ มาหมายด่างกันอีกแล้วนะครับ มาพญาจงอางนะครับ หรือโหรานะครับ โหรานะครับ โหราด่างนะครับผม ครับ มาลุ้นกันอีกแล้วนะครับผม ว่าจะเจอไหมวันนี้นะครับ เรามาเดินหากันเรื่อยๆ นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสพบน้อยมากเลยครับผม มีโอกาสพบน้อยมาก หมายด่างนะครับผม ครับ เรามาลุ้นนะครับ ถ้าว่าผมไม่พบก็ไม่ได้ลงนะครับผม ผมจะลงคลิปเฉพาะที่พบนะครับผม นะครับ โอเคครับ เราไปชมกันเลยครับผม ไป อ๋อ นะครับเพื่อนๆ พบแล้วนะครับผม นะครับ เรามาหาโหรานะครับ โหรา แต่ว่ามันไม่พบโหราเลยนะครับผม แต่ตอนนี้มาพบจงอางแล้วครับ นะครับ พบพญาจงอางด่างแล้วนะครับผม ด่างสวยมากเลยครับผม ไอ้จ้ะ สุดยอดจริงวันนี้ จัดหมานครับมัน พบสองต้นเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ครับผม พบแล้วนะครับ พญาจงอางด่างครับผม เดี๋ยววันนี้เจอเต็มๆ เลยนะครับ ไอ้ยะ สวยแล้ววันนี้นะครับ สวยครับสวย นี่ด่างเหลืองเรียบร้อย ไอ้ชะลังกา สวยขาดเพื่อนๆ เลย ไอ้ยะ นะครับ ไอ้ยะ หว่างอีพบนะครับ เดินหาโหราด่างนะครับ เดินหา หาไปหามานะครับ พบพญาจงอางนะครับ มาเดินแลนะครับ ลูกมันออกใต้โคนพอดีนะครับผม เชี่ย สวยขาดนะครับ เดี๋ยวไปขุดกันว่านะครับผม ขุด ขุด ขุดเลยครับ นะครับ หมานครับวันนี้หมานนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนี้ไปขุดนี่นะแหละ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ ด่างทองนะครับ ต้นนี้มันเป็นด่างทองนะครับ ผมว่าด่างทองชัวร์นะครับ ต้นนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะเป็นเขียวอ่อนนะครับ ถึงจะเป็นประกายประกาย เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะครับ แบบนี้ด่างทองนะครับ เรียกด่างทองนะครับผม ด่างทองนะ นี่เดี๋ยวผมมาแลขอเปรียบเทียบนะเพื่อนๆ นะ ขอเปรียบเทียบ นี่ต้นนี้ ต้นนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ ถ้ามันไม่ด่างนะครับ เนี่ยใบมันจะมันนะครับ เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม นี่ต้นนี้กันนะครับ นะครับ ถ้าไม่ด่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ว่ามีมาก มีมาก นี่ครับ ไม่ด่างครับ ลูกมันเพนะครับ นี่ต้นลูกๆ ของมันนะครับ นี่ลูกๆ พญาจงอางนะครับ นี่ถ้าไม่ด่างมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่นี่ถ้าเป็นด่างทองนะครับ เนี่ยใบมันจะขึ้นแบบเรืองๆ นะครับ มันจะเป็นเรืองๆ แบบนี้นะครับผม นี่เรืองๆ เห็นไหม เขียวอ่อนเรืองๆ วันนี้ เนี่ยตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆ ควรที่หานะครับ เนี่ยหาแบบนี้นะ แบบนี้นะ นะเพื่อนๆ ถึงกับไอ้นี่มันไม่น่าจะใช่ด่างครับ แต่ว่าผมก็เอาไปเลยนะครับ เห็นใบมันเขียวอ่อน มันสีแปลกๆ นะครับผม ถึงกับต้นนี้กัน ใบมันสีแปลกๆ นะครับ นะครับ มันสีแปลกๆ ผมก็เลยเอาไปครับ เอาไปเลี้ยงดูนะครับ เผื่อมันจะขึ้นเป็นมิ้นนะครับ ขึ้นเหลืองทั้งใบได้ประมาณนี้นะครับผม นะครับ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปขุดกันดีกว่าครับ ครับ ไอ้ยา สวยจังแต่ว่า สวยกาด สวยนัด โอเคครับ ไปขุดกันเลย นี่เพื่อนๆ เราก็ขุดเสร็จแล้ว พญาจงอางตัวเทพของเรา พญาจงอางไอ้ชาลังกา หวานจริงอ่ะเลย ไอ้ยา มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับเพื่อนๆ สุดจัดประหลัดบอกเลยตอนนี้นะครับ ไอ้ชาลังกาเลย สวยจังนะครับผม ไป เราไปหากันต่อเลยไป เพื่อนๆ ไปเลยครับผม ไป นี่เราก็พบกันแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ พบกันอีกแล้ว นี่ นี่ ช่างกะ นี่เพื่อนๆ นี่ มันมีเหลืองๆ ครับเพื่อนๆ นี่ เห็นกันไหมครับ มองเห็นกันหรือเปล่า ไม่เพื่อน เหลืองๆ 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 ตัดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มันเหลืองๆ นะครับ สองสามต้นเลย สองสามต้นเลยครับผม ต้นเล็กนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ เจอต้นเล็กๆ วันนี้นะครับ นี่ นี่เพื่อนๆ ไอ้ชะ ผ่านลาว สามต้นเลย นี่ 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 ด่างเกือบหาบไป เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ ด่าง ผมว่าด่างนี่นะครับ ไอ้ชะ ผ่านลาววันนี้นะครับ ผ่านจริง ผ่านจริง ผ่านเลย อย่าต้นเล็กๆ วันนี้ด่างผ่านเลยเลยเพื่อนๆ ครับ หาได้แล้วอ่ะ หายากมากนะครับ ต้นเล็กๆ ด่าง ครับผม นี่สามต้นนะครับ สามต้น ผ่านเลยครับ สามต้น ไป เราไปหาตรงนี้ก่อนต่อครับ เดี๋ยวเอาขวดมาขุดตรงนี้ ไม่ด่าง ไม่ด่าง ต้นเล็ก ด่างไหมไม่รู้ ใบมันยังอ่อนเกินเลยว่ะ เลยยากครับตอนนี้ ครับ แต่ต้นเล็กๆ เยอะเลย ลูกมัน มันงอกนะครับ อย่ามืดฝุ่นเพื่อนๆ เด้อ มืดฝุ่น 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 ไอ้ยา ไอ้จะลังกา ดังมาวะตอนนี้ โอ้ เหลืองเลย เหลืองเลย โอ้ มันออกค่อนข้างเหลืองเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ ถ้าไม่แลจากในกล้องนะ อีจ้ะ สวยจัง เราต้องเอาไปลุ้นแล้ววันนี้ ตอนนี้ต้องเอาไปลุ้นครับผม ไอ้ชะ สวย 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 สวยครับผม สวย เหลือง เหลือง นี่เหลือง เหลือง พญาจงอางตัวนี้นะครับ พญาจงอางนะครับ พญาจงอางตัวเนี้ย ใหญ่ๆ นะครับ ไอ้ชะลังกา ผ่านลาว ไอ้ชะ หลายต้นเลยนี่ เยอะแยะไปหมด สุดลาววันนี้ อะไรต้นเล็กๆ นี่ เลยยากก็คิดเพื่อนๆ เด้อ ต้นเล็กๆ นี่ ต้องสังเกตดีๆ ครับ ไม่ เรา โอ้ ไปได้ปะ ไม่รู้ตัวอะไร อยากพูดแบบตกเลยว่าเลย นู่นมืดคุ้นหมดเพื่อน ตกแล้ว ลงดอกแล้ว ไปเก็บมาว่า ตัวนี้แหละไม่รู้เลย เชื่อแล้วก็ ลมแรงอากาศ ไอ้ยะ ไอ้นี่ตอน เฮ้ย ว่าจงอางไหมวะ น่าจะเป็นจงอาง ด่างไหมไม่รู้ เขามาแลวันหลังลาว ตอนนี้มันไปแลตรงอื่นก่อนลาว ตรงนู้นจังกูหมด เนี่ยมาปบปะนี่เลยสุดยอดไปเลย วันนี้ตกดินแล้ว ยังไม่ได้กลับที <laughs> อู้หนู เปิดไปเล่นมา ไอ้ยะลังกะ ผ่านจริง จะเข้าไปพลื้อปะนี่ ไอ้ยะ เข้าไปยังอากาศ ช่วงนี้ก็เห็บมากกันเพื่อนๆ เห็บนะครับ เห็บลมนะครับ เห็บตัวเล็กๆ นะ อย่าเข้าป่าต้องระวังนะปะนี่ เสี่ยงจังนี่ แต่ว่าก็ต้องมาแหละ เพื่อทุกคนเลยนี่ปะนี่ เพื่อทุกคนโดยเฉพาะ ไม่ใช่อีโม้ แต่แหลงจริง เพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อตัวเองกัน <laughs> นะครับ ปั้นแบบนี้ ดังละไม่ ใช่ พอเริ่มมืดมันเริ่มแลยาก รู้ปะนะ มันแลยากอากาศ แลยากนั้น จังหูหมด ถือกล้องกันลาว ไปเข้าทางนู้นวะ นี่แลแล้วครับ ไม่ดัง ไม่มี ไม่มี อย่าละก็ เสียวแต่เห็บนี่เพื่อนๆ เห็บมากช่วงนี้ อยู่ถึงบ้านก็ปันรืดๆ แล้ว ทุกก็ปันร้อยแหละ ทุกก็ปันร้อยแหละ พี่หลวงเฮ้อ อย่าไปอยากหากัน เหี้ยละก็ นี่เป็นหยุมเลย เป็นปูเลย เมียงไม้วะ เมียงไม้วะ สลังกา ไม่แน่ครับผม เพื่อนๆ เราอาจจะเจอก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่เจอก็ได้ อาจจะไม่เจอมากกว่านะครับ โอกาสที่เจอน้อยมาก ที่เจอก็เพราะว่าดวงดี อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่พบลานี่ ไม่พบลีนี่ ชาลังกา โอ้ ข้างในนู้นเข้าไปเลยรู้ เราต้องเข้าไปเลยนะ เพื่อมันยอบอยู่ เราเข้าไปยอบกัน เอาตา มันยอบเราก็เข้าไปช่วยยอบเอาตา เนี่ยดังเหรอไม้นี่ เลยยากก็แล้ว โอ้ย อยู่ลืบนะ ดึงแลบรู้อะเนาะ ไอ้ซาลังกา มุด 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 มุดกันเลย มุดไป พบไม้อันนี้ อันนี้ใบเหลืองอะ ไม่สาย นั่นก็ไม่สาย ไม่มี ไม่มี ออกก่อน ออกก่อน ฮะ เพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ ได้มีกำลังใจให้นะครับ คนที่เข้ามาดูก็ช่วยดูนะครับ ช่วยกันดู ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์นะครับผม ครับ นี่ไม่ดัง ไม่ดัง ไปเลยตรงอื่นแล้ว มันเล็กๆ แค่นี้มันนะเพื่อนๆ เลยลม ลมแรงอากาศ ผมว่าใช่ตึงเวลา ได้ก็ตัวก่อนก็ลาบกันนี่ นี่มืดแล้วเบอร์ นั่นแหละลูกพญาจงอางตรงนี้ เพราะว่ามันมีอะ โอ้ นู่นแต่หมดเลยตาคุณ โอ้ นู่น หนูอะไรไม่รู้แต่ว่า พญาลังกา ลูกแต่อะไรวะ เฮ้ย ไม่รู้ เดี๋ยวไปนะ นี่มันไม่นี่ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เยอะแยะหมดเลยแหละ โหรา มาโหราเนี่ยครับ แต่ว่ามันไม่พบนะครับ ไม่พบ ไม่พบ โหราหายาก แต่ว่าจัดคลองนะครับ มาพบอันนี้เสียก่อนนะครับ ก็เลยจงอางก็เลย <laughs> ต้องหาว่าต้องเอาจงอางก่อนนะครับ โหราก็ว่ากันแล้วนะครับผม โอเค เราไปขุดต้นนู้นวะนะครับ ขุดตรงนี้วะ นี่ตรงนี้นะครับ สองสามต้นที่มันได้ขุดที โอเค เราไปขุดกันเลยเพื่อนๆ ไปกันเลยครับผม นี่เพื่อนๆ เราก็ขุดเสร็จแล้ว ขุดเสร็จแล้ว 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 เราก็เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ใช่เลย ก็เสร็จแล้วครับผม ครับ ถึงก็อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้เราพาไปเลี้ยงกันครับ พาไปลุ้นนะครับ ต้นนี้พญาจงอาง ต้นนี้พญาจงอาง เราพาไปลุ้นนะครับ เห็นใบมันแปลกๆ นะครับ พาไปลุ้นนะครับ เผื่อว่าผ่านนะครับ ผ่าน ถ้าผ่านมันก็โอเคนะครับ ถ้าผ่านเนี่ยผมแจกครับ จองต้นนี้แจกครับ นี่ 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 พวกนี้ พวกนี้ นี่ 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 ผมก็แจกนะครับ แจกครับผม ถ้าด่างอะนะ ถ้าว่ามันด่างจริงอะนะ แต่ผมว่าด่างอันนี้นะครับ น่าจะด่าง เพราะมันขึ้นเป็นซีกเป็นนี้เลยนะครับ มันหายากนะครับ เปรียบเทียบกับต้นอื่นแล้วมันไม่เหมือนกับต้นอื่นนะครับผม ครับ โอเคครับผม โอเค โอเค ไปเราใส่ถุงกันวะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม นะครับ ผมก็สรุปว่าได้ไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับผมวันนี้นะครับผม ถือว่าผ่านนะครับ นะครับผม ถือว่า ครับ ไม่ถือว่าเลย นี่ถือถุงนี้เลยครับ <laughs> จัด ครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผม นะครับ มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผม นะครับ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ เพื่อผมได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม ไป